คนแรกเลยที่มาพูดเมื่อสักครู่ครับท่านหัวหน้ากรได้พูดให้หลับตาผมก็หลับตาไปด้วยนะครับแต่ภาพที่ผมเห็นเนี่ยผมกลับเห็นว่า การเมืองเนี่ยจะมีการคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนแค่วันเดียวคือวันเลือกตั้งครับที่เหลือนักการเมืองรวบไปหมดสี่ปีนะครับถ้าไม่มีการรัฐประหารเป็นภาพที่ผมเห็นครับ อีกภาพที่ผมเห็นคือนักการเมืองเวลาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนก็พูดอย่างหนึ่งเวลาไปคุยกันลึกๆก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าปากกับใจไม่เคยตรงกันเลยครับบางคนบอกว่าจะไม่สนับสนุนคนนู้นคนนี้เป็นนายกถึงเวลาก็ไปสนับสนุนหมดผมว่าพี่น้องประชาชนต้องจำไว้นะครับ กับสุดท้ายครับ เราเห็นว่ามีการไปควบรวมกันนะฮะคนนั้นคุยกับคนนี้คนนี้ไปคุยกับคนนู้นบางทีผสมกันข้ามขั้วก็มีนะครับเรื่องพวกนี้ครับนักการเมืองต้องจริงใจและพูดความจริงกับประชาชนไม่งั้นเราอาจจะเห็นคนผลัดกันเป็นนายกก็ได้ครับสรุปก็คือไม่อยากเห็นนายกวิ่งผลัดเลือกสุดารัตน์ไทยสร้างไทยครับขอบคุณครับ